และนี่คือคลิปฟาร์ม damage ด้วยจีเลนเจ็ดดาว และในคลิปนี้เราได้นำพุชชี่เจ็ดดาวกลับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่ง และเพื่อให้แน่ใจว่าผมสามารถอัพพุชชี่เจ็ดดาวจน reset จักรวาลได้ ผมจึงได้นำจูฮาบัตออกแล้วใส่ไอจังเข้ามาแทน ซึ่งไอจังนั้นสามารถ buff และฟาร์มตังได้นะครับผมคิดว่าผมจะสามารถวางจีเลนแปดตัว และพุชชี่เจ็ดดาวให้ตันได้ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลยครับผม มา มาถึง wave แรกเราก็เป็นช่วงการฟาร์มเนาะเราก็คงไม่มีอะไรกันมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวเราข้ามๆไปเลยก็ได้นะครับ ก็ผมก็จะฟาร์มเป็นสปีดวากอนตันนะครับ ส่วนไอจังก็เราจะเหลือไว้ขั้นหนึ่งนะครับผมเพื่อให้มันยังสามารถ buff ได้อยู่นะครับโอเคเนาะก็ประมาณนั้นซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะฟาร์มเสร็จ wave ไหนนะ ก็น่าจะไม่เกิน ยี่สิบ wave หรอกก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งตอนนั้นครับผมไปฮะ
Two thousand years later.
และในตอนนี้ครับผมก็ wave ที่ สิบเจ็ด เนาะสปีดวากอนผมก็ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนไอจังก็ขั้นที่ สิบเจ็ด เรียบร้อยแล้ว เราจับถึงแค่นี้นะครับ เพราะว่าขั้นที่ สี่จุดแปด ล้านมันจะ buff ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมเราอัพไปแค่นี้แหละนะฮะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มจัดทัพของเรากันเลยดีกว่านะครับสำหรับจิ้งเหลนของเรานะครับ ก็ผมก็จะวางไว้กลางๆหน่อยนะ ซึ่งกลางๆของผมก็อยู่ประมาณแถวๆนี้แหละ ซึ่งผมเอาจริงๆผมไม่รู้ว่าจีเลนมันระยะขนาดไหนนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมวางตัวแรกไว้ไว้ตรงนี้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเอาตัวแรกให้มันอัพไปเยอะๆก็มาดูกันอีกทีว่าระยะมันจะขนาดไหนนะครับครับไปไปโอ้ระยะร้อยยี่สิบห้าหรอก็โอเคแหละใช้ได้อยู่นะอืมผมว่าจุดที่ผมวางก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับเราสามารถเบี่ยงขวาได้อีกประมาณสามตัวสองตัวสามตัวสองตัวเพราะฉะนั้นก็ประมาณตรงนี้เลยหนึ่ง สองอ่าสวยงามครับเพราะว่ารอบนี้เนื่องจากว่าเราไม่ได้ใช้เป็นจูฮาบัตนะครับมันก็ต้องระวังนิดนึงนะเราไม่มี buff แล้วนะครับขายไอ้โกโจข้างหน้าโอเคเรียบร้อยโอ้โอ้ยจีเลนมันเอฟเฟกต์ดียังวะ โอ้เท่จัด เดี๋ยวแล้วผมสามารถวางตรงไหนได้อีกเนี่ยผมขออนุญาตคำนวณระยะนิดนึงนะคุณผู้ชมเอ่อเนื่องจากว่าระยะมันหนึ่งร้อยเท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าอืมเราสามารถวางขึ้นไปข้างบนได้อีกโอเค วางขึ้นข้างบนครับหนึ่ง สองครับตรงนี้เนี่ยถ้าเราออกขวาอีกก็เริ่มจะไม่ค่อยปลอดภัยละอาจจะต้องลงข้างล่างนะคุณผู้ชมอาจจะเป็นประมาณตรงนี้นะฮะนี่การวางมันอาจจะแปลกนิดนึงนะก็ผมยิงตามระยะมันนั่นแหละอ่ะประมาณนี้ละกันผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่แย่นะกำลังสวยงามเลยนะครับโอเคแต่ก่อนอื่นครับเดี๋ยวเรามารีวิวท่าของเจ้าจิ้งเหลนก่อนท่าแรกครับปุ้งอ๋อ feel เดียวกับพลังคลื่นเต่าเลยเดี๋ยวท่าต่อไปครับอ่ะเปลี่ยนเป็นตีแอร์ไฮบริด อ๋อมันก็คือท่านั้นแหละโอเคปล่อยเป็นลูกบอลไฟระเบิดนะครับผมก็ท่านั้นแหละสรุปอัพเป็นล้านมีสองท่าเองเหรอโอเคมันมีให้ดูแค่นี้แหละเนาะมาเดี๋ยวเราอัพตันตัวแรกให้ได้ก่อนเรียบร้อยตันแล้วครับก็คือมีท่าโจมตีแค่สองท่าเองเนาะก็ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่แต่ก็อ่ะอย่างน้อยให้อภัยตรงท่ามันดูดีแหละเกือบจะดูดีเรียกว่าเกือบจะดูดีเอาเดตีเด ปั๊บกระโดดขึ้นไปเฮ้ยเดี๋ยวมันใช่เหรอวะเอาใหม่นะเอาใหม่นะ อ๋อมันคนละท่าแล้วมันเปลี่ยนท่าตอนไหนอะเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ไหนดูดิท่าเดียวกันปะก็มันก็กระโดดขึ้นไปอะ เนี่ยกระโดดขึ้นไปปุ๊บปล่อยลูกบอลลงมาอ๋อท่าเนี้ยคือปาลูกบอลลงมาอย่างเดียว แต่แต่ท่านู้นอ่ะมันมันยิงมันยิงพลังแบบลูกเล็กเสร็จแล้วเนี่ยเห็นปะ แล้วค่อยยิงลูกใหญ่ตามมาอ๋อผมเข้าใจละเออมันท่ามันคล้ายกันเกินอ่ะไอเอฟเฟกต์ระเบิดมันเอฟเฟกต์เดียวกันเลยอ่ะเหี้ยแม่งโคตรแบบไอ้นี่เลยเขาเรียกอะไรนะย้อมแมวไม่ไม่ย้อมอะไรเลยมันมันก๊อปปี้วางมาเนี่ยเฮ้ยต่างอยู่ต่างอยู่นิดนึงต่างอยู่นิดนึงเออมันต่างกันอยู่นิดนึงต้องสังเกตรายละเอียดดีๆนะคือด้วยความที่สีมันคล้ายกันอะนะโอเคก็ต่างกันนิดนึงแหละนิดนึงเดี๋ยวเราเริ่มทำการอัพตัวอื่นให้ตันเลยครับโอ้ยผมลืม buff เลยคุณผู้ชมทำ buff วนเลยครับนี่ก็เดี๋ยวรีบอัพให้ตันแล้วกันนะไปเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงตอนผมเซตทุกอย่างเสร็จอ้าวไหนๆก็ไหนๆผมเซตไว้เลยก็ได้เดี๋ยวผมจัดทับไว้ให้ดูก่อนเออไหนๆก็ไหนๆผมจัดทับให้ดูก่อนละกันโกโจครั้งนี้เนี่ยเราเราคิดไว้เลยนะครับว่าหยุดเวลาของเรามันมันไม่สามารถหยุดจากตรงกลางแล้วโดนทั้ง map ได้นะครับเพราะเราไม่มีจูฮาบัตนะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้เราอาจจะต้องมีวางจุดนี้จุดหนึ่งแล้วก็ฝั่งนู้นจุดหนึ่งนะครับจะวางสี่ตัวประมาณตรงตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คระยะของโกโจนิดนึงนะครับโอเคโดนข้างหลังแล้วก็เดี๋ยวไปวางเพิ่มฝั่งนู้นเดี๋ยวผมขายตัวนี้เลยถามว่าทำไมขายนะครับเพราะว่าผมแค่อยากดูระยะมันครับแต่ว่าผมยังไม่อยากให้มันมี damage ในตอนนี้ฮะผมอยากให้ damage ตอนนี้เป็นของกิเลนอย่างเดียวครับผมประมาณนั้นโอเคก็แล้วก็มีโกโจตรงนี้อีกชุดหนึ่งครับผมสี่ตัวนะครับโอเคสวยครับผมตรงนี้สี่ตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราวางอ่าคาตาคุริครับผมเราวางไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็อัพไปเลยครับอัพให้ตันเลยคาตาคุริคาตาคุริเราก็จะวางข้างหลังก่อนเลยนะครับสี่ตัวนะครับแล้วเดี๋ยวไปวางข้างหน้าอีกสี่ตัวนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องคิดเยอะครับวางวางไปก่อนเอ๋ก็พยายามให้มันแบบครอบคลุมนะครับผมตรงนี้ครอบไหมเดี๋ยวเช็คก่อนอ่าตรงนี้ไม่ค่อยครอบครับเพราะฉะนั้นเราต้องย้ายครับประมาณนี้แล้วกันโอเคตรงนี้ครอบพอดีเลยสวยงามครับผมตรงนี้ก็ผมก็จัดเซตทับประมาณนี้นะครับส่วนพุชชี่ของเราก็อาจจะ
Okay.
บอกตรงผมไม่รู้จะวางพุชชี่ตรงไหนวะผมวางตรงนี้เลยแล้วกันแบบเห็นง่ายๆเห็นชัดๆเอ้ยผมไปวางข้างหลังดีป่ะเออผมวางข้างหลังดีกว่าเพื่อจะได้ reset จักรวาลได้อ่ะพุชชี่อยู่ตรงนี้แล้วกันนะเวลาแบบผมดู wave ไงดู wave พอจะชนบ้านปุ๊บกดเลยนี่กดใกล้ๆมือเลยโอเคก็ประมาณนี้สำหรับการจัดทัพของเราแล้วเดี๋ยวเราค่อยวางคาตาคุริเพิ่มข้างหน้านะครับเจอกันอีกทีนึงตอน wave แปดสิบแล้วครับผมเราจะสามารถอัพไปจีลงจีเลนอะไรได้กี่ตัวหรืออัพตัวอื่นได้กี่ตัวก็เดี๋ยวไปเจอกัน wave แปดสิบนะครับไปครับผม โอเคคุณผู้ชมและตอนนี้ก็เป็น wave ที่แปดสิบครับบอกเลยว่าตังเราเหลือเยอะมากๆครับเรียกว่าเยอะเกินคาดฮะมาเดี๋ยวเราเริ่มวางเจ้าคาตาคุริครับผมวางข้างหน้าครับใส่สุดเลยครับอัพให้ตันครับครั้งนี้เราไม่ต้องเผื่อระยะมากนะเพราะว่าเราไม่ได้มี ยูฮาบัตนะครับในการ buff ระยะนะครับผมก็จะยัดยัดตรงไหนตรงไหนยัดได้ก็ยัดไปเลยฮะโอเคสวยงามครับผมต่อไปก็มาเจ้าโกโจครับโกโจซาโตรุตอนนี้ก็อาจจะยังทำหยุดเวลาวนไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าจีเลนของเราตีค่อนข้างจะแรงนะฮะอาจจะได้เริ่มหยุดประมาณ wave เก้าสิบเนาะก็ตรงนี้อัพแล้วอัพเรียบร้อยตั้งเหลือสิบสองล้านครับก็ผมคิดว่าน่าจะอัพพุชชี่ได้แบบสบายๆครับเรียบร้อยไหนๆก็ไหนๆก็เดี๋ยวผมอัพพุชชี่เพิ่มแล้วกันก็เสริม damage นิดนึงนะไหนๆตังมันก็เหลือครับคุณผู้ชมดูดิตังเหลืออีกคาดว่าเป็นไปได้ว่าผมอาจจะต้องอัพโกโจตันสักตัวหนึ่งไหมเออก็เป็นไปได้นะคุณผู้ชมอาจจะอัพตันตัวหนึ่งได้นะลองดูหน่อยดีกว่า ลองดูก็ไม่เสียหายฮะขออนุญาตเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดตำแหน่งโกโจลองลองเช็คระยะก่อนลองเช็คระยะก่อนถ้าผมวางตรงนี้เนี่ยอืมมันจะสามารถหยุดครอบโค้งนี้ได้โค้งนู้นได้เฮ้ยก็เป็นไปได้ว่าเราสามารถหยุดเวลาใช้แค่สี่ตัวก็ได้นี่หว่าเออว่ะโอเคจุดนี้เลยนะครับคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คระยะอีกทีนึงดิโอเคสามารถเบี่ยงได้นิดหน่อยด้วยนะถ้าเราวางอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเช็คตัวนี้ก่อนตัวนี้ระยะถึงหรือเปล่าโอ้ยก็ถึงนะโอเคจุดนี้ครับไม่ต้องไม่ต้อง buff ระยะก็สามารถหยุดเวลาครอบได้นะครับผมโอ้ผมนึกว่าจะไม่ถึงนะเนี่ยผมก็เลยแบบวางเผื่อตรงนู้นกับตรงคนละฝั่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นละเดี๋ยวผมจะย้ายนะครับแล้วก็ทำการเอาโกโจมาวางตรงกลางตัวนึงเอาไว้แบบอัพตันเนาะตรงตรงนี้แหละมันมันใกล้เพื่อนไปป่าวะผมจะแยกให้มันห่างหน่อยละกันเออมันจะได้แบบรู้ไงว่าเป็นตัวไหนไงโอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในแผนในหัวผมนะก็คือผมจะเล่นใช่ไหมจนมอนเดินมาถึงตรงนี้ใช่ไหมคือคือในระหว่างที่ผมเลี้ยงให้มอนเดินมาถึงตรงเนี้ยผมจะกดไอ้นี่ก่อนไอ้จีเลนเนี่ยเออผมจะกดก่อนแล้วผมจะเลี้ยงให้มันถึงสิบ wave ผมคิดว่าผมน่าจะทำได้หรืออย่างน้อยๆก็เกือบถึงแล้วพอกดพุชชี่ warp มาปั๊บมันก็จะผ่านไปอีกหน่อยหนึ่งก็สิบ wave พอดีและจีเลนก็จะสามารถตื่นจากการนั่งสมาธิความสามารถของ skill จีเลนนะครับคือการนั่งสมาธิเป็นเวลาสิบ wave ครับและเมื่อเขานั่งสมาธิเสร็จสิบ wave เนี่ยเขาจะตีแรงมากๆเขาจะเพิ่ม damage เป็นเวลาสี่นาทีครับสี่นาทีสี่นาทีคือแบบไม่คูณสามนะก็คือสี่นาทีถ้าคุณคูณสามคุณก็ลดไปอีกหารสามไปเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ประมาณนั้นก็ผมจะยื้อให้นานที่สุดจนจีเลนตื่นจากการนั่งสมาธินะครับโดยผมจะใช้พวกพุชชี่โกโจพวกนี้นะครับในการที่จะถ่วงเวลามันไว้อารมณ์แบบเหมือนตอนโกคูจะปล่อยบอลเกงกี่แล้วให้เบจิต้าไปถ่วงเวลาจอมมารบูไว้แบบนั้นเลยครับ เออเป็นไงแผนผมมันโคตรบรรเจิดฮะโอเคตอนนี้ก็เหมือนเหมือนมันเริ่มหลุดมาแล้วปะยังไม่ยังไม่หลุดโอเคแล้วถ้าผมเริ่มทำหยุดเวลาวนเมื่อไหร่เนี่ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันตอนนั้นแหละไม่รู้ wave ไหนก็เดี๋ยวเจอกันตอนนั้นแหละคือตอนนี้มันยังไม่ได้ไงตัวมันยังแบบมันยังเลือดน้อยเกินไปอ่ะมันเดินเข้ามามันก็จะตุยแล้วอ่ะหลักสำคัญในการทำหยุดเวลาวนคือต้องมีนาฬิกาอยู่บนหัวมันฮะเวลาเราหยุดเวลาเนาะเออถ้าไม่มีเนี่ยมันมันไม่ได้อ่ะเออมันไม่ได้อ่ะพูดตรงๆเลยมันไม่ได้อ่ะคือนาฬิกาในหัวผมมันเร็วกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาไงด้วยความที่ผมมันเป็นคนสมองไวไงคือความคิดผมนี่คือแบบเรียกได้ว่าระดับแบบสิบ สิบล้านเทเลไบต์ในเสี้ยววินาที โอเคเดี๋ยวผมเริ่มหยุดเลยละกันนะผมคิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วล่ะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะผมเดาเอาถ้าไม่พอก็นั่นไงไม่พอจริงด้วยงั้นก็ยังไม่เริ่ม ผมก็นึกว่ามันจะพอแล้วไงแต่มันไม่พอว่ะคือคือ damage ผมมันยังแรงเกินอ่ะนะพูดง่ายๆอ่ะนะผมแม่งตีแรงเกินนะครับดูความโหดของผมครับแค่นั้นแหละไม่พูดเยอะเจ็บคอ ทุยโอเคผมว่า wave หน้าเนี่ยน่าจะใกล้ละน่าจะใกล้ละ wave ประมาณ wave เก้าสิบสามผมน่าจะได้เริ่มหยุดเวลาละผมดูจากทรงแล้วนะประมาณนั้นแต่โอ้โหจะขึ้น wave เก้าสิบสามแต่มอน wave เก้าสิบสองหมดแล้วอ่ะผมต้องทำยังไงวะผมถึงได้หยุดเวลาโอ้โหโอ้โหดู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 เลือดมันเด็ ผมควรจะหยุดมันต่อไหมคุณผู้ชมดูเลือดมันเอา ผมผมควรจะหยุดมันนะ คือคือโอ้โหเดินเข้ามาไม่ถึงไหนก็จะตายแล้วอะเอาผมหยุดเลยอีกทีดิลองอีกทีนึงเผื่อจะได้อ่ะแล้วมันหมดแล้วไงแล้วกูจะหยุดต่อยังไงวะเนี่ยอ่ะ wave นี้ผมหวังว่าผมจะหยุดได้อีกครั้งหนึ่งขอโอกาสแก้ตัวมาผมขอตั้งใจก่อนการหยุดเวลามันต้องใช้สมาธิขั้นสูงนะฮะตอนนี้คือคืองานหยาบแล้วคุณผู้ชม cooldown skill ยังไม่มาอ่ะผมหยุด wave หน้าก็ได้เอาเอาผมขออนุญาตขายเลยละกันตัวไหนติด cooldown อยู่ผมขออนุญาตขายไปก่อนเลยผมวางก่อนเลยอะตอนนี้น่าจะได้เริ่มหยุดเวลาละอ่ะหยุดครับมาได้หยุดเวลาแบบของจริงละ wave นี้แหละได้หยุดของจริงละ wave ที่ผ่านมามันเป็นแค่เรื่องโกหกมันเป็นแค่เรื่องหลอกลวงเราอย่าไปจำครับกับคนที่หลอกลวงเรา
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
โอเคหนึ่งสองสามโอเคตัวสุดท้ายครับโกโจตัวสุดท้ายครับที่ผมจะหยุดเวลาครับป้าบเรียบร้อยฮะผมว่านะผมต้องผัดกันนั่งสมาธิทีละสี่ตัวป่ะเนี่ยอันนี้คือผมไม่รู้ว่าผมควรจะนั่งสมาธิตอน wave ไหนอะมาตังที่เหลือเราเริ่มทำการอัพโกโจตันหนึ่งตัวก่อนเลยแล้วก็พออัพตันตัวหนึ่งเดี๋ยวเราไปอัพไอ้สี่ตัวที่เหลือให้มันเป็นขั้นระดับขั้นล้านนะขั้นล้านอะขั้นล้านอะเป็นล้านเลยอะพี่ อ๋อผมรู้แผนแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการกดหยุดเวลาโกโจก่อนใช่ไหมตอนนี้ผมสามารถที่จะเลี้ยงกดไอ้นี่ได้เลยมันชื่ออะไรนะไอ้นั่งสมาธิเนี่ยผมกดเลยครับผมกดเลยแล้วผมเลี้ยง wave ไปเรื่อยๆแล้วผมใช้ระเบิดโกโจในการฆ่ามอนเว้ยเออแล้วทีนี้พอมอน wave อื่นมาปุ๊บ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 กดพุชชี่ปั๊บสิบ wave พอดี เรียบร้อยมันก็จะตื่นขึ้นของจีเลนแบบ full power option ultimate extra extreme hyper very very อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมทำการหยุดเวลาด้วยมือละถามว่าทำไมผมต้องหยุดเวลาด้วยมือนะครับเพราะว่า มันมันค่อนข้างเป๊ะกว่าการหยุดเวลา auto นะสำหรับคนเทพๆอะนะแต่ถ้าเป็นคนไก่ๆเนี่ยก็ปล่อยหยุดเวลา auto ไปนั่นแหละครับมันมันคงเป๊ะที่สุดสำหรับพวกคุณละพวกคุณมันไก่ไงมันไม่ตึงเหมือนผมไงถ้าคุณตึงเหมือนผมเนี่ยคุณก็จะหยุดเวลาด้วยมือแบบนี้แหละเพื่อลดช่องว่างนะครับผมเห็นปะเนี่ยหยุดเวลาด้วยมือเห็นปะ auto มันยังมันยุดไม่หยุดเลยเออนี่แหละผมต้องหยุดด้วยมือเหตุผลเพราะผม ใช่แหละเออ
Kai da kaka ma ka fito can nan ka zuka saurayi.
มึงพูดอะไรของมึงไอ้ดำ
Kada ดำพ่อมึงดิ
ลิ้นกูพันกันแล้วเนี่ยเฮ้ยสามแล้วสามแล้วคุณผู้ชมสามแล้วโอเคเดี๋ยวผมขอตั้งใจหยุดเวลาก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเอ้าพลาดแล้วผมพลาดแล้วว่ะเอาหน้าคนเรามันพลาดกันได้เล็กน้อยโธ่เรื่องธรรมดานะคุณผู้ชมความผิดพลาดมันเป็นเรื่องธรรมดาฮะมาตรงนี้ก็เดี๋ยวเขาใส่เป็น insert เท่ๆแล้วกันเป็นช็อตแบบเท่ๆเลยเป็นลูกไฟลุกอะไฟท่วมจออะ ตอนนี้จีเลนของผมนะครับเก้า wave แล้วครับคุณผู้ชมอีกแค่ wave เดียวเท่านั้นครับอีกแค่ wave เดียวเท่านั้นที่ผมต้องยื้อไว้ก่อนที่ผมจะกดพูซี่ เพื่อ reset จักรวาลครับผมแล้วก็ให้จีเลนลุมตีแบบเบิ่มเบิ่มคือลือคือลือตอนนี้จีเลนของเราจะเบานิดนึงนะเนื่องจากมันไม่ได้ตีนะฮะ damage ไม่ค่อยกระดิกเลยนะครับตอนนี้จีเลนใกล้ตื่นแล้วครับจิ้งเหลนใกล้ตื่นแล้วครับ wave นี้จิ้งเหลนตื่นแล้วครับและผมก็ทำการกด reset จักรวาลทันทีครับ เรียบร้อยโอ้โหโอ้โหแหลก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 เฮ้ยเดี๋ยวจีเลนจีเลนยังไม่ตื่นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นจีเลนยังไม่ตื่นเฮ้ย สิบ wave แล้วจีเลนหรือต้องอีก wave หนึ่งเหรออ่ะอีก wave หนึ่งก็ได้วะแล้วแม่งโคตรแหลกเลยเนี่ยนายรู้ไหมว่าการที่มอนกระจุกขนาดนี้มันแหลกขนาดไหนตื่นยังจีเลนจีเลนลูกพ่อ จิงเหลนเฮ้ยจิงเหลนผมมันหลับไม่ตื่นว่ะคุณผู้ชมทำไงวะเฮ้ยเดี๋ยวไอ้จิงเหลนเฮ้ยจีเลนผมไม่ตื่นว่ะคุณผู้ชมทำไงอะเฮ้ยจีเลนเอ่อสรุปมันคืออะไรวะคือผมต้องทำยังไงอะคุณผู้ชมคือคือมันนั่งสมาธิยาวเลยอะไหนอะเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเฮ้ยสิบ wave แล้วจีเลนโอ้เกิดอะไรขึ้นกับจีเลนของผมมาคุณผู้ชม หรือหรือมัน bug จากการ reset จักรวาลวะคืออะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ยใครรู้บอกผมทีสรุปสรุปคลิปนี้จีเลนผมจะได้ออกโรงไหมเนี่ยผมทำอะไรพลาดวะอ๋อผมต้องทำอะไรอ่ะคุณผู้ชมคือผมต้องทำอะไรอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะทำไมมันไม่ลุกมาตีอ่ะมันยังนั่งสมาธิอยู่เลยเฮ้ยบ้านกูจะแตกแล้วจีเลนเราคงต้องบอกลากันแต่เพียงเท่านี้สินะจีเลนนายมันหลับไม่ตื่นแล้ว จีเลนแม่งหลับไม่ตื่นนะคุณผู้ชมใครรู้บอกผมที หรือผมต้องกด skill อีกรอบนึงหรือหรือมันมัน bug จากการ reset จักรวาลจริงๆวะเนี่ยเอาผมลองกดอีกทีดิเฮ้ยตื่นแล้วฮะฮะฮะกด skill อีกทีนึงเพื่อตื่นแล้วได้ damage มาแค่นี้เหรอคืออะไรวะโอ้ ยแม่งอะไรวะเนี่ยรอสิบ wave แล้วกูต้องกด skill อีกรอบนึงเหรอ
Ku menahan rasa sakit, rasa sakit.
คืออะไรพุชชี่ก็ตันโกโจก็ตันได้แต่จิ้งเหลนกูมันไม่ยอมตื่นหลับยาวฮะและถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกัน เจอกันคลิปหน้า ไป